เตรียมตัว เตรียมตัว ใครจะกินอาหารเม็ด เตรียมตัว วันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์เด็กๆสี่ขาก็กินอาหารเม็ดที่เก่า หน้าตู้ไม้เหมือนเดิม อืมไม่รู้แล้วไป ข้าวเหนียวไปสิลูกเดิน เดินสิลูกไปข้าวเหนียวเดิน ไปตาม ไหนข้าวกล้องอ่ะกล้องเออ อ่ะนี่ของข้าวกล้อง อันนี้ข้าวหอม อ้าวอันนี้ข้าวข้าวเหนียว ไป นี่ของใครเดี๋ยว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 อ่ะ ข้าวจี มันนึ่งหนึ่งว่ะ นึ่งหนูนี่หนูเนี่ยนี่นึ่งหนูอยู่นี่ลูกนี่ นี่นึ่งของหนูอยู่นี่ไงลูก อ้าวทอด ข้าวตัง ข้าวตังไปอีกตัวไอ้ อ่ะหนู ไปสองคนเลยข้างบนลูก เดี๋ยวโต๊ะลูกนี่เลย ไป ไป หนูอยู่นี่ลูกหนูอยู่นี่ ไอหมาข้าวเมา ข้าวเมาอยู่นี่ลูกข้าวเมากับข้าวโพดเดี๋ยวลูกเดี๋ยว อ้าวหนูอยู่นี่ลูกนี่นี่นี่หนูอยู่นี่อ่ะนี่นี่ ถุงทอง ทองเอ้ย ทองครับ ทองเร็ว เขาไม่รู้มันรู้มันนี่เราอะ
อืมไปไหนมา
แล้วก็มาทางนี้
ไปไหนมาทอง
เอาทองลูกอ่ะ อ่ะไปไหนแล้วทองมานั่งนี่สิลูกเนี่ยหนูน้องมานั่งนี่
หืม อ่า อืม
ใครอิ่มไปแล้วเมื่อกี้โอปะตัง ปะปุ้นกินนะหนูปุ้นนะปุ้นแต่ตู้นะหนูน่ะ ปุ้นหาแล้วนี่ปุ้นปุ้นหนู ปุ้น ปุ้น เร็วๆลูกมาอ่ะหนูอ่ะนี่หนูดูดิอ่ะ บอกไปต้มหัวเขากินได้ไหมเราอ่ะ ข้าวปุ้นไม่มากินนะลูก <laughs> นี่สองตัวพี่น้องนี่สองตัวพี่น้องข้าว เม่ากับข้าวโพดนี่อันนี้อันนี้ข้าวโพดอันนี้ข้าวเม่าถุงทอง เชอรี่ข้าวจี่ข้าวเหนียวข้าวหอม ข้าวนึ่งอ้อนข้าวสวย นุ่นต้มแต้ม ไอ้ ข้าวกล้องกับข้าวตังอิ่มไปแล้วแล้วข้าวปุ้นไม่ยอมกิน อ้าวข้าวโพดอิ่มแล้วตอนนี้เหลือข้าวเมากินตัวเดียวแล้วกินอาหารเปียก ผสมนมแพะ <laughs> ไอ้ข้าวนึ่ง ย้ายไปถ้วยนู้นนู่นข้าวนึ่ง นั่นแน่นั่นแน่ข้าวเหนียว แย่งน้องอีกแล้วเราอะ
ตัวแดงน้อยออกมาเลยวันนี้
เหนียวให้น้องกินลูก ของน้องลูกของน้องของน้องเราโตแล้วลูกเราโตแล้ว เราโตแล้วเราโตแล้วให้น้องกินก่อน ถุงทองอิ่มแล้วถุงทอง เชอรี่ เหนียว แย่งน้องจนได้ไปไหนถุงทองลูก ทองครับ อิ่มแล้วไม่เก็บเลย ไว้ให้น้องไม่ได้ไม่ได้ไว้ให้น้อง เราโตกันแล้วไปแล้วถุงทองไปแล้วไปแล้วโน่นถุงทอง ข้าวหอม กินตะกร้าสีส้มยังไม่อิ่มเลยลูก ข้าวเหนียว อืมข้าวตากขึ้นมาแล้วข้าวตาก ข้าวตากกำลังจะขึ้นมา เจอตอมแต้มนอนขวางไว้ นี่นี่นี่ ข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมาอยู่ตรงนี้ข้าวเมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านนี้ด้วยนะคะ